มาท่องคาถาอุ๋งอิ๋งนำกันพี่น้อง เพื่อสิได้ประสบความสำเร็จเนาะ พี่น้อง รวมพลคนรักอุ๋งอิ๋ง โอมอุ๋งอิ๋ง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 เพียง โอมอุ๋งอิ๋ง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 เพียง โอมอุ๋งอิ๋ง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 เพียง ผู้ใดสิว่าข่อยบ้าก็สร้างเด้อพี่น้องเอ้ย คนเฮาฮักแล้วก็คือรักแล้วก็คือรักเลยเนาะพี่น้องเนาะแล้วแต่ไผอันนี้ก็คือความสุขของเฮาเด้อเล็กๆน้อยๆจากข่อย สมเจริญชาแนลเด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์กดกดไลค์กดไลค์บ่พี่น้องกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งกดติดตามแจ้งเตือนคอมเมนต์มาใต้คลิปเด้อพี่น้องคอมเมนต์คอมเมนต์ลงมาใต้คลิปนี่ ผู้ใดมีความคิดเห็นอย่างไรก็ได้เนาะฮักแล้วรักแล้วรักเลย อุ๋งอิ๋งอุ๋งอิ๋งอุ๋งอิ๋งเพียง โอมอุ๋งอิ๋งอุ๋งอิ๋งเพียง โอมอุ๋งอิ๋งอุ๋งอิ๋งอุ๋งอิ๋งเพียงบายบาย